สวัสดีครับ พบกับหงแดงอีกครั้ง มวยไทยเจ็ดสีเฉพาะกิจ ประจำวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน โค้งสุดท้ายมวยรอบปูนเสือ วันนี้มาพร้อมกับเรทราคาต่อรองล่าสุด นอกจากนี้ข้อมูลในการฟิตซ้อมซ้อมที่ไหนความพร้อมเป็นยังไง เดี๋ยวหงแดงจะเล่าให้ฟัง FC ชอบกด Subscribe กดติดตามให้หน่อย ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน มีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงด้วย หงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นี่คือมวยไทยเจ็ดสีเฉพาะกิจ โค้งสุดท้ายมวยรอบปูนเสือ ก่อนเข้าทั้ง 4 คนในวันนี้ หงแดงขอบคุณ FC จากวังสามหมออุดรธานี ศักดิ์เสป๊อกหรือศักดิ์สิทธิ์ร่มวาปี วันนี้คุณพี่ศักดิ์สิทธิ์ร่มวาปีได้ส่งนะ ปลาแห้ง ปลาส้มส้มปลามาฝากหงแดงถึงกรุงเทพ หงแดงได้รับแล้วอร่อยมาก ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปเลยคู่หนึ่งเนี่ยเกาะเต่าเพชรสมนึกเจอกับนี่เลยเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทย นี่คือคู่แรก นัดชิงดำใครชนะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นคนที่ 3 เกาะเต่าเนี่ยซ้อมอยู่เพชรสมนึก101ภายใต้การดูแลของสมนึกต้นโศก เทรนเนอร์คูเด ส่วนคู่ปล้ำ ดาบดำปตท.ทองทวี ETT เด็ด99สมนึกต้นโศกบอกว่า เกาะเต่าพร้อมปะทะเต็มพิกัด ฟิตซ้อมดีเยี่ยมสภาพร่างกายสุดยอด ส่วนเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทย ภายใต้การดูของ เสียสมานบุญยอเจ้าของเครื่องดื่มสอกาแฟมวยไทยเครื่องดื่มปั๊มปั๊ม บำรุงสุขภาพท่านชายที่หมดไฟ ภายใต้การควบคุมการฟิตซ้อมของเทรนเนอร์5พรแพรวพราวเพชรพรพรหม คู่ปล้ำเอกลักษณ์สาวสมานกาเมนและน้องๆในค่ายส่วนน้ำหนักที่เกินวันนี้ เพชรสังวานบอกว่าไม่มีปัญหาได้นำวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาดูแลเรื่องของการ รับประทานคาร์โบไฮเดรตเกลือแร่น้ำ ซึ่งช่วยให้การลดน้ำหนักดูดีขึ้น เพชรสังวานบอกว่า10 ปอนด์ที่ผ่านมา ตอนนี้ได้แก้ไขเรียบร้อย มวยซ้าย เข่าใน ไฟเตอร์เกาะเต่า ขวาครบเครื่องเดินหน้าแล้วท้าดวลเพชรสังวาน วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรสังวานเรทเปิดเพชรสังวานต่อ 3-2 นะมองว่าเพชรสังวานอาวุธเนี่ย ครบเครื่อง ส่วนอย่างอื่นที่ได้เปรียบหนึ่งได้เปรียบเรื่องของสรีระแรงปะทะ วันนี้ทุกอย่างไม่มีปัญหามองว่าเพชรสังวานได้เปรียบ นี่คือชอบที่หนึ่ง แรงเบียดแรงปะทะดูดีกว่าเคยชนะมา วันนี้เพชรสังวานจะเบียดเกาะเต่านะขาดลอยท้ายๆแล้วจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นคนที่3ได้เป็นผลสำเร็จ FC ชอบกด Subscribe กดติดตามให้หน่อย ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงานส่วนถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอบคุณผู้สนับสนุนจากสปป.ลาวนะ โนแกต ตัวแทนจำหน่ายลำโพงคุณภาพดียี่ห้อจิบ นอกจากนี้ยังบริการรถ เครื่องเสียงเคลื่อนที่ บริการนะงานบวชงานแต่งงานสังสรรค์ต่างๆบริการทุกระดับประทับใจหลังโควิดเจอกัน โทร 020 777 77 764 ไปที่คู่สอง คู่สองเนี่ย เดชภาคินศิษย์กำนันจิรวัฒน์เจอกับ วุฒิกรปอเพชรสิริหรือสวนน้ำทานคีรี ทั้งคู่เนี่ยทรงมวยใกล้เคียงกันมากเป็นมวยขวานะอาวุธดีด้วยกันทั้งคู่ เดี๋ยวหงแดงจะเล่าให้ฟัง เดชภาคินเนี่ยซ้อมอยู่ภูเก็ตนะภายใต้การดูแลของคุณอาหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ ขณะที่วุฒิกรซ้อมอยู่นู่นเลยสวนน้ำทานคีรีกระบี่ ภายใต้การดูแลของกำนันเจเร รองออสสอเทียนโพ ส่วนเทรนเนอร์นะศักดิ์ชัยเอ็มยูเด่น เพชรกันทัดเอ็มยูเด่น วันนี้สภาพความพร้อมทั้งคู่ 100% พร้อมปะทะ เดชภาคินจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาเข่าในเหนียวแน่นอาวุธลับมีศอก วุฒิกรสวนน้ำทานคีรีครบเครื่องเหมือนกัน เตะขวาต่อยขวา หมัดคม วงในเหนียวแน่น วันนี้หงแดงชอบไปที่ วุฒิกร มองว่าวุฒิกรเคยชนะเดชภาคินมา นอกจากนี้ยังเป็นมวยที่หน่วยก้านดี หงแดงมองว่านะ วุฒิกรนี่เหลื่อมกว่าที่อาวุธวงนอก ส่วนวงในมองว่าเบียด แต่จะเสียเปรียบในเรื่องของอาวุธลับซึ่งมองว่าเดชภาคินดีกว่าเรื่องอาวุธลับคือศอก แต่ขณะที่ทั้งคู่ต่อสู้ หรือแลกอาวุธกัน วันนี้นะวุฒิกรจะต้องระวัง ไม่โชงชาง ขณะที่เดินเบียดเดินบทหรือจำเป็นที่ต้องเล่นวงในเนี่ย ระวังอาวุธลับของเดชภาคิน วันนี้ระวังได้นะ มองว่านอกเหลี่ยมในเบียด ระวังอาวุธลับ วันนี้วุฒิกรนะจะเบียดเฉือนชนะ เดชภาคินผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นคนสุดท้าย เลทเปิดตอนนี้นะเดชภาคินต่อ19ยังไม่ห่างถือว่าเบียด นี่คือมวยรอบปูนเสือรอบ8คนสุดท้ายนัดสุดท้ายนัดชิงดำ FC ชอบกด Subscribe กดติดตาม ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ดูมวยรักมวยชอบหงแดงมวยรอบปูนเสือ ชอบที่หนึ่งชี้ชัดไปที่เพชรสังวานสอสมานกาเมน วันนี้ หลักเหลี่ยมอาวุธร่างกาย แรงเบียดแรงปะทะดูดีกว่าจะเบียดเฉือนชนะเกาะเต่าผ่านเข้าสู่รอบ รองชนะเลิศเป็นคนที่3เลดเพชรสังวานต่อ 3-2 ส่วนชอบที่2มองว่าวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีวันนี้ เบียดทุกอย่างดูว่าวงนอกเหลื่อม จะเป็นรองในเรื่องของอาวุธลับวันนี้แม้ว่าจะเป็นรองแต่นี่คือชอบที่2มองว่านอกเหลื่อมวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเดชภาคินสิทธิ์กำนันจิรวัตรผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นคนที่2วันนี้เวลาหมดเวลาขอลาไปก่อน พบกันใหม่ช่างก่อนชกสวัสดีครับ